สวัสดีครับ ผมนายวิชิตไส้ลิ่มนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนสมุนไพร ของเทศบาลตำบลกำแพง เราก็ต้องคิดว่าประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นประเทศ แห่งกำเนิดสมุนไพร ที่หลากหลาย แล้วก็มีภูมิปัญญาการใช้สมุนไพรเป็นยารักษาโรค มายาวนาน นะครับเขาเป็นผลให้ประชาชนหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพ ของตนเองและครอบครัว ด้วยการบริโภคสมุนไพรมากขึ้น นะครับ ก็การมีความรู้เกี่ยวกับการใช้สมุนไพร จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ประจวบกับกระทรวงมหาดไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และการใช้สมุนไพรให้เกิดประโยชน์ รวมถึง การอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย จึงได้ดำเนินโครงการ 1 อบท 1 สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 เพื่อเป็นการน้อมนำและแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เทศบาลตำบลกำแพง จึงได้จัดทำสวนสมุนไพรท้องถิ่น บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลตำบลกำแพง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ เด็กเยาวชน และประชาชนในชุมชนได้เล็งเห็นถึง คุณค่าของสมุนไพรที่อยู่ในชุมชน รวมทั้งเป็นประโยชน์ต่อการรักษาสุขภาพ การอนุรักษ์และการใช้สมุนไพรไทยและสมุนไพรท้องถิ่น เช่นต้นย่านาง รางจืด ราก30และต้นตะไคร้หอม และอื่นๆ ตอนนี้เราก็มีสมุนไพร 50 กว่าชนิด และสามารถสแกน QR Code ผ่านทางโทรศัพท์มือถือเพื่อเข้าดูข้อมูล ของสมุนไพรแต่ละชนิด เช่น ชื่อสามัญ ชื่อท้องถิ่น สรรพคุณ และวิธีการใช้ได้ ทั้งนี้เด็ก เยาวชน ประชาชนสามารถเข้าเยี่ยมชม ศึกษาเรียนรู้สวนสมุนไพร 1 อปท 1 สวนสมุนไพรได้ณ บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลตำบลกำแพง ในวันและเวลาราชการ ครับผมขอบคุณมากครับผม